สวัสดีค่ะ วันนี้สปันจะมาทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
สปันมาทำเครื่องปั้นดินเผาจ้า นี่นะคะ
ของปันตัวนะ
ใช่ อุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีอยู่ นี่ มีฐานรองไว้หมุนหมุนหมุน แล้วก็
ให้พี่ๆดูว่ามันหมุนยังไงคะ
มีดิน เดี๋ยวมีดิน อ๋อ หมุนหมุนหมุนอย่างนั้นใช่ไหม โอเค แล้วก็มีดิน
ให้พี่ทำอย่างนี้
แล้วก็มีอุปกรณ์สีจานสี แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ตกแต่ง สีมันมีอะไรคะ
มีดิน
มัน นี่มาม่าแกะดินให้น้องอาปัวแล้ว
แล้วมีน้ำด้วยนะคะ
โอเค เราก็ต้องใช้น้ำในการทำให้มือเปียกๆ มันจะได้ลื่นๆ
แล้วดินนี้เราแกะได้เลยใช่ไหม
แกะได้เลยค่ะ น้องอาปัวแป๊บเดียว นู่นป๊าป๊าแกะ ป๊าป๊าแกะ เอาของอาปัวเอาทางนี้ก็ได้
ต้องแกะหมดได้
โอ้ย เอาปัวมาทำอะไรของป๊าป๊าเลย
แล้วก็จะอยู่
<laughs> ไอ้โอ้โห เหมือนภูเขาเลยค่ะ
น้ำมันก่อน
เดี๋ยวมาม่าลองดูสิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เราต้องทำจิ้มตรงกลาง จิ้มตรงกลาง เฮ้ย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 ของปัวจะเป็นถ้วยแล้ว ป้าป้าดูของปัวสิ
ทำไมหนูช่วยอ่ะ
เอาเจ๊ไปทำของตัวเอง เฮ้ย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 ของปัว
เร็ว เร็วจิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลย
ป้าดูของน้อง น้อง
ให้มันออกข้างนิดนึงให้ออกข้าง
น้อง น้องถูอย่างเดียว
เอาเร็ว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  เร็ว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  นี่ดูของเจ๊ด้วย
เฮ้ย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 ป้าป้าเบาของน้องหน่อยสิ <laughs> ชอบไหม
พอแล้ว
เดี๋ยวสิของปัว <laughs>
พอแล้ว
เอาปัวทำข้างๆเลยปัวทำข้างๆ
มันเป็นรูปอะไรเดี๋ยวต้องแปะข้างบนด้วย
อำปัวนั่งลงสิ เออ
เอาทำให้เป็นรูปเลยทำเป็นรูปอะไร
ทำให้เป็นรูเลย
ไม่อย่างนี้แหละ
นี่ของเจ๊ไหนดูซิเจ๊ ไอ้ป้าปิดเครื่องก่อนเลยอยากดูว่าของเจ๊เป็นทรงยังไงแล้ว
ไม่ เนี่ย
เฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง เจ๊ต้องจิ้มไปแรงๆเลย
จิ้มแรง
มุ่งมั่นมากๆดูสิดูหน้าตา ดูหน้าตา <laughs> สนุกไหมคะ <laughs> ไหนมาดูสิของน้อง
เยอะไม่เป็นไร เดี๋ยวมันทำยังไง
ป้ามาช่วยอาปัวสิ เออตอนทำอย่างนั้นแหละ
ไปกันแล้ว
ให้มันเป็นรูก่อนอุ้ยของน้องจะเป็นถ้วยแล้วป้า ทำอย่างนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
คนน้อยติดแล้ว
เดี๋ ยว นี่มันจะมีอุปกรณ์ โอเคได้แล้ว ได้แล้วเดี๋ยวมาตัดก่อน ตัดเลยนะป๊า
เชิญ
ตัดแล้วก็ไปตากแล้วก็ทีนี้ทำอีกอันนึง
แล้วก็พอทำอีกอันนึงเสร็จเอาไปตากแล้วก็ระบายสี
เอ้ย
ที่เราทำตอนแรก
ยกยังไงวะ ยกยังไงอะป๊า เดี๋ยวปัวหยุดก่อนเดี๋ยวมาม่าตัดทีนึง เรายกยังไงอะ เรายกยังไงอะ
แล้วก็ยกเลย
ไม่รู้สิ
<laughs> ยกยังไงอะ
ไป
ตอนนี้เสร็จแล้วนี่ของน้องอาปัว ทรงเตี้ย อันนี้ของน้องสปันครับทรงสูง
นี่ผลงานของเด็กๆกับมาม่า เดี๋ยวรอให้แห้งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาระบายสีกัน สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาระบายสีที่จะมารีวิวไปแล้วนะคะเครื่องปั้นดิน
เครื่องปั้นดินเผา
แข็งแล้วค่ะ
ใช่ไหมที่เด็กรีวิวไปแล้ว
ใช้สี เอาวันแรกก่อนเลยค่ะ
อันนี้ ใช้เวลาตาก2 วันเต็มๆเลยค่ะ
เอาสีม่วงก่อนเลย
ใช่ไหม น้องปอระบายเลย
เอาแรกเลยค่ะ ระบายข้างใน
ระบายข้างใน
นี่ระบายข้างในเหมือนกัน
แต่เจ๊ก็ระบายข้างใน
มันเหมือนธงค่ะก็ไม่ระบายนี้ก่อนระบายนี้ก่อน แบบบาทนี้เลย เจ๊แยกค่ะ
เอาพอระบายให้เต็มเลย
ทำไมให้เต็มเลยค่ะ อันนี้ลืมน้ำเหรอ ก็ไม่ลืมน้ำเหรอ
ทำไม เอาใส่ด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ด้วย ก็กินเอง
พอเปลี่ยนพู่กันบ้างก็ได้นะลูก โอ้โห
ขอเอา
ระบาย
เหลือง
เอาพออธิบายด้วยสิคะ พอระบายสีอะไรตรงไหนคะ
สีแดง
ข้างนอกใช่ไหม
คนระบายสีเหลือง
อ๋อระบายสีเหลือง
สีเหลือง
เจ๊ตั้งเรียบร้อยจัง
ตั้งใจมากเลยค่ะ ตื่นนอนมายังไม่อาบน้ำเลยมาระบายสีแล้วใช่ไหมคะ
ก็ดูกลัวเชื่อเหรอ แต่ก็เจอเยอะข้างนอกไปไม่ได้ พี่ขาแล้ว แต่มันต้องระบายทีละชั้นทีละชั้นเลย
อันไหนพี่ปอระบายถึงสีอะไรล่ะคะ
ทำให้สีเหลืองมันแข็งอ่ะ
ไม่เยอะ ไม่เป็นไรค่ะ
สีแดง จะไปที่เนี่ยไปเจ็บไหม พี่กับป๊าป๊าก็สีเหลือง ปากกาดูแดงเนี่ย
อืม ชอบไหมคะเด็กๆทำโอ้โหของสปันสวยแล้วเริ่มสวยแล้วของอาปัวก็เริ่มสวยแล้ว
เช็ดปูกัน เช็ดปูกันเลย
เดี๋ยวมาม่าไปเอาน้ำให้อ๋อเปลี่ยนพู่กันก็ได้
ปูกันเป็นสีส้มด้วย ปูกัน ก็เอานะก็ได้นี่
ใช่ มันจะได้สีมันจะได้เข้มข้น
ก็นะฝุ่นลงไปในน้ำไหม
อืม
ทำไมแปรงนี้คู่กันทำไมนี้มันแข็ง เนี่ยนะคะคู่กันเนี่ยมา หาสีไม่เจอมู่ วันนี้มาหา
ต่อไประบายสีอะไรอยู่คะ
สี
สีส้มภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
Orange อโปเว
Orange อะบอเรตเก่งมากค่ะ
ยังไม่เอาโอเวนจีเอาจิมาโคปะจงปะจิวะ
อ๋อ
อันนี้พูดภาษาจีนนะสีแดง
อะไรคะ
ผงเซอร์ ผงเซอร์ เธอสีแดง บ๊ายบาย แต่ว่าก็เป็นแดงเหมือนกันนะ ตัวข้างในด้วย
เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะ ว่าเด็กๆระบายแล้วออกมาแล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้เด็กๆกำลังใช้สมาธิอยู่ ตั้งใจมากๆเลยทั้งสองคนเลยค่ะ
ป๊าป๊าไม่ยุ่งเลย
ป๊าป๊ากับมาม่าไม่ได้ช่วยเลย เด็กๆทำกันสองคนเลย เดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่นะคะ
มาม่า
อ้าวของน้องสปัน
แห้งแล้วค่ะ
ไหนคะ
ก็
เสร็จแล้วยังคะของน้องอปัว
แห้งแล้วค่ะ
อ๋อในของน้องอปัวมีสีอะไร
แห้งแล้วค่ะ
แห้งแล้วค่ะ มีสีอะไรบ้างคะน้องอปัวเสร็จแล้วยัง
เดี๋ยวจะไม่เจ็บไปล้างนี่ก่อนโอเคไหม
ล้างทำไมคะ
ล้างอันนี้ก่อนมาจงกลางเยอะค่ะ
ของสปันเสร็จแล้วเหรอคะ
มาจงกลางเยอะค่ะ
อ๋อผสมกันเลยค่ะ
มาจงกลางเลย
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็วปัว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย